สวัสดีครับเพื่อนๆโซเชียลและชาวจักรยานวันนี้ก็อยู่กับผมกับลือช่อง Kittipott channel ครับวันนี้เราก็อยู่กันที่ วังตงนะครับวังตง สนามอะไรครับ
สนามวังตงครับ
วังตงสนาม
บ้านวังตงใกล้ๆกับบริเวณอบต.นาทรครับ
ก็จะพาไปปั่นท่องเที่ยวดูวิวทิวทัศน์ธรรมชาตินะครับวันนี้ก็บ่าย 3:40 น.ครับอีกแล้วครับท่าน ครับนี่ก็สมาชิกครับ โอเคนั้นไปกันเลย ออกปั่นกันแล้วนะครับตอนนี้ก็ 3:49 น.ครับ วันที่15นะครับ เอาซ้ายมาเข้าบ้านวังตงครับ พักผ่อนข้างหลัง
อ๋ออันนู้นเลย
ฮะ เอามาแล้วเนี่ย
ใช่นู้นใส่ก้นเลย
กด เนี่ย เวลาให้มันหยุบกันเราก็กด เป็นการดังลงมา ปล่อยยายเตรียมไหนกับปล่อย อันนี้ก็ ปั่นไปปั่นมาอยู่ที่3 กิโลนะครับ3 กิโล 30ก็เหนื่อยแล้วครับตอนนี้ เลี้ยวขวานะครับเลี้ยว เปิดไลน์ไหมกันจัง <laughs>
โอ้ยยัง
เอ้า ใกล้แล้วใกล้แล้ว นี่ในคลิปไหม แล้วในคลิปไม่อันเลยนะ ฮะบังไล่จัง ตากลอง โอ้ย ล้อม <laughs>
รอบสองเทคสอง จุดเดิมครับ
ไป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 พอละ
ย่าเรานี่
เห็นผมเต็มๆเลยใช่ไหมเห็นผมเต็มๆเลยใช่ไหม คนจบแร่ได้ปะนี่ ตลก665นี่ ปั่นไปปล้างลมไปปล้าง
อันนี้ดังวะ
เอาละ ใช่ใช่ มันตั้งได้ถ้าเราลั่นไปเลย ตั้งได้นะ ป่าบ้าความเลขเบียดอยู่ อาจจะมีน้ำยินอะไรกาปะเนี่ยปกติ
ปกติใช่ไหม
เหนื่อย ผมนักเองอ่ะ70 โลแหละไปไหนก็เหล่า เหมาะมาก เหมาะสำหรับ มือเก่าที่หยุดปั่นไปนานมาปั่นนะครับทริปนี้ ทริปเขาโมทริปเขาก็คือชอบมากเลย ประทับใจมาก ไม่อัดกัน
ทำไมไม่อาดอ่ะ
<laughs> ไม่แรงเลย เอาไป ไปไป ปั่นดูสวนนะครับปั่นดูสวน ยิงขวาครับยิงขวา โอ้ยน้ำเบรกเบรกเบรก ไฟสะอาด ผมจะเลือกกับการปั่นจักรยานก็เพราะว่าผมขี้คร้านล้างรถเนี่ยครับ จริงๆเครื่องอาชีพนี้ก็ไม่ก่อยจ่ายหลังที่
นี่ใช่ ข้าวในนู่น
แต่ว่าล้างตลอดเลย
ที่ไปใช้โลข้าวเป็นหมูเลย
จ่ายครับ ได้ไปทางไหน อ๋อ ไป คือลบทางนี้ใช่ไหมเออ
นี่อยู่ในว่าอยู่ไหม
อ๋อเดี๋ยวผมอยู่นี่เดี๋ยว ผมตาอยู่จริง บางช่วงอยู่นี่ก็ได้ว่าทั้งอัตรา ไป เอาจ่อมาแล้วมาแล้ว หล่อมมังที่หล่อมมังดิ หล่อมมังแบบไม่ยันคลิปมันไม่มีอะไร หล่อม เดี๋ยวที่ไปก่อนหนึ่งตัวไปทำนอนอยู่ เอามาได้ผมมา สุดเลย
มันทำที่พีกันนะ อย่างว่างเลยเอาจ้ะ ได้ไม่ได้
<laughs> สวยควัดจังมันนี่รถ ใส่ลงมาจากอะไรวะนี่ <laughs> คว้า โอเค ไป
เหยียบอะไรอ่ะ เหยียบรากไม้อ่ะ ไม่ลงกุ้ง
<laughs> ตะกล้องมาแล้วตะกล้องมาแล้ว ไอ้ยอมไม่ตั้นลาว ทีนี้ทางมันกุ๊กเก๊กกุ๊กเก๊กมากนะ ถ้าได้ชกหลังนี่มันเลย วาย ห่องคน เป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้ไหมอ้อม
วัน นี้ดีไหมครับร่างกายอะไรอุปกรณ์พร้อมไหม
ไปนะไปนะไปนะไป
พร้อมไหม
ท่องเที่ยวครับ ผมเป็นวงป๊อป
ท่องเที่ยวป่าท่องเที่ยว
ภาษาป๊อป
ตากล้องชักกล้องมาไม่ทันเลยวันนี้ <laughs> ไม่ใช่เส้นเองไม่รู้ก่อนรู้จังว่า
มันลงแรง จับมาเองไม่ต้องกลัว
<laughs>
ลงแต่จับมาเอง
ไปผม โอ้
เขียนคอมัน สายปั๊บเลย
กิ่งไม้กิ่งไม้ ครับ หลังจากที่ เคยมาควนวังใหม่ครั้งนั้น ก็เป็นน่าจะประมาณเกือบปีละ ก็ไม่เคยมาอีกเลย เพราะว่า ชื่อเสียงเรียงนามของควนวังใหม่นี่ก็ขึ้นชื่อลือชาอยู่ นะครับ มาครั้งเดียวก็ ยังจำจาตรึงติดใจอยู่ไม่รู้รายไม่รู้ใคร ก็เลยไม่มาเลย <laughs> วันนี้ก็มาอีกครั้งหนึ่งคิดถึงน้องเขา <laughs> โอ้ย มาดูกันว่าวันนี้เราจะขึ้นกันได้ไหมนะครับ อ๋อเย่ ไปยิงได้ไหมฟังดูทริปนู้นจะไม่ถึงที่ใช่ไหม
ไปถึงเมื่อกี้
ครั้งก่อนนู้นมาก็ขึ้นไม่ได้เลยนะครับ <laughs> ขึ้นไม่สุดนะครับ เพราะว่า ชันมาก
ไปก่อนเลยครับไปก่อนเลย ตามผีบ้าไปเลยครับ
ข้างหน้าก็จะเป็น ทางขึ้นควนวังใหม่นะครับ ก็จะเป็นทาง คอนกรีตนะครับที่ชาวสวนเขาทำไว้นะครับ เดี๋ยวพวกเราก็ทยอยขึ้นไปครับตอนนี้ ครับ เดี๋ยวผมก็จะรอตรงนี้ก่อนนะครับ
แบบหลัดขั้นแบบสูงๆ
ไม่ปลอมกันผม
เพราะว่าตอนนี้คือเอ็นดูรัสได้อยู่เลย แต่ถ้าว่าขึ้นแบบนี้กล้ามเนื้อยังไม่ นั่นไม่นั่นแต่ก็กลัว
ตะคิวเหรอ ผมไปเรื่อยๆเลย มาเป็นเพื่อนกัน <laughs> ต่อน้ำหนักครับนี่ในเป้นี่2 โลอ่ะ คว้าแค่ดีครับ ปั่นมาถึงจุดสุด สูงสุดของควนวังใหม่แล้วนะครับ ปั่นมาโดยแบบ ซอยรอบขาเบาๆนะครับ ครับ มาจากไหนครับมาจากไหนครับ
อย่าเหยียบดินอย่าเหยียบดินอย่าเหยียบดิน ทางไม่
สำเร็จวันนี้ ขึ้นถึงนะครับวันนี้ โอ้เย่ ไป ไหลนั้นก็ได้ ส่งหลังไอ้มากๆเพราะว่าน้ำมันลอยมันไม่ลงรองมันก็ไม่เปลือ
ขึ้นในเราอะ คิดว่าไงเลย
กินได้หมดเลยน้ำวันนี้เป็นปลาลาบ่น้องลง <laughs> เดี๋ยวปลาอยู่ช่องแกต้องโล่ไป นักแต่ไปนึง เลือกลายที่ไปง่ายที่สุดและเร็วที่สุด กล่องล่างเปิดอยู่นะกล่องล่างเปิดอยู่ มีอะไรก็โชว์กันไปเลย <laughs>
ไปยังที่นี่
มาแล้วเนาะตามของตามนะ
อ๋อ น้องมาอยู่ตรงไหน
ปันนี้แล้วมันไม่เหนื่อยแล้ว
อันสั่งไอ้บุบลงทำงานอะไรเดียว ว้า
คำสั่งเสียงของแกอัดต้อย <laughs> ไว้คอมมานด์ไว้คอมมานด์ ไล่กลางไล่กลางไปเลย
เฮ้ยก็ไม่ใจเลยไล่กลาง นี่เลยในโลกอะ
<laughs> ต้องใกล้ดังแล้วโกโบ ใจคำสั่งอะไรไปวะ ฮัทช่วย ฮะ เอาเลยเอาเลยเอาเที่ยวเที่ยวไม่จะถึงกับดาวอยู่ยุบนาหลังหน่อยสิ 27.5ยังต้องเก็บทำกันสักหลายๆอย่างเลย
จ้าจ้าจ้าหลบด้านหนึ่งไว้
อันนี้ขึ้นได้ไหม
จะขึ้นลาวนู้นเดี๋ยวลงมันเลย